สวัสดีค่ะ bunny เฟียนะคะวันนี้เฟียก็กลับมาอยู่ที่บ้านค่ะนี่ ด้า ชิด้าด้าด้า เฮ้ยมาอยู่กับลูกหมานะคะ แล้วก็ จะเหนื่อยเพิ่งเล่นกับหมาเสร็จ ก็เอาไอ้นี่มาฝากด้า ชุดปลูกข้าวสาลีสำหรับสัตว์เลี้ยงที่คุณรักเป็น ชุดข้าวสาลีอ่อนออร์แกนิก อันนี้คือซื้อเป็นชุดทดลองมาก่อน ไม่รู้ว่าด้าจะกินหรือเปล่า ก็ได้ลองทำแล้วนั่นคือเขาบอกว่า ขั้นตอนแรกคือการ เอาเมล็ดข้าวเนี่ยแช่น้ำไว้ข้ามคืนประมาณ 8-12 ชั่วโมง อาจจะเพื่อให้กระตุ้นอะไรสักอย่างมันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็ ขั้นตอนต่อไป อ้าว อยู่ไหนอะ <laughs> ก็คือเขาจะให้มันเป็นรูปร่างแบบนี้ค่ะ เอาดินมาใส่ไว้ในถ้วย แล้วก็ เจาะถ้วยให้เป็นรูให้เหมือนกับ รดน้ำพรวนดินอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เราก็ค่อยเอาเมล็ดที่แช่ไว้ใส่ลงไป หลังจากนั้นก็วางไว้ที่แสงแดดส่องถึง แล้วก็รดน้ำพรวนดิน แล้วก็ประมาณ 2-3 วันเนี่ย ต้นข้าวก็จะงอกขึ้นมา ก็ตัดให้ด้าของเรากินได้ ใช่ไหมล่ะ นี่เป็นไงเสื้อแมนยูด้วย ก็เอาด้ามาฝากกันแค่นี้ละค่ะ แล้วเดี๋ยวจะบอกผลว่าเป็นยังไงบ้างกับข้าวสาลีอ่อนออร์แกนิกของกีด้านะ บ๊ายบาย